เนี่ยหน้าคือกันบ่ หน้าคือบ่ กี่ขวบแล้วลูกอายุกี่ขวบแล้ว ไปด้านขวามือ อันนี้เป็นด่านนะคะ ด่านปากซันบึงกาฬนะ อันนี้ด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็น ทางขึ้นด่านนะ ขึ้นตรงไปก็จะเป็นสี่แยกไฟแดง แล้ว จ๋า <laughs> บอกให้เอามาท่ายแหละอาย สบายดีจ้า สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้อง พาทีมงานคนไทยเพิ่นมาเข้าที่พักเนาะ ที่พักบ่อนนี้เป็นที่พักที่ไกล ท่าเรือหลายที่สุด อายเพิ่นผู้นี้ เป็นผู้ ดูแลที่พักที่นี่เนาะ เอ่อที่พักที่นี่นี่ไกลท่าเรือก็คือท่าเรือปากซันข้ามบึงกาฬนี่อันนี้ก็คือไกลที่สุดเลย ก็ อยากแนะนำเนาะว่าถ้าว่าผู้ใดที่ว่าข้ามมาเที่ยว ฝั่งปากซันบึงกาฬนี่นะ กำลังซอกหาที่พักก็ พิจารณาบ่อนนี้ ด้วยนะคะ ก็เป็นที่พักที่ไกลแล้วก็ราคานี่ก็ย่อมเยาเนาะเริ่มต้นนี่ก็ประมาณแสนห้านี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองถามอายเพิ่นเบิ่งเนาะเพื่อว่าช่วงนี้นี่ราคามันขึ้นลงแนวใด เดี๋ยวถ้าพี่เพิ่นมาก่อน นี่เนาะอันนี้เป็นที่พัก อันนี้ก็ที่พักคือกันเนาะนี่เนาะสองชั้น อันนี้เป็นชั้นเดียวเป็นห้อง ชั้นเดียวเลย เพิ่นเอาน้ำดื่มมาให้ อันอายราคาที่พักเพิ่นนี่นะเริ่มต้นเท่าใดเกาะเขาขอถามแน่
พัดลมจะเป็นแสนซาวเจ้า
แสนซาวห้องพัดลม
แม่น แม่น
ถ้าว่าห้องแอร์ดิ
อันแอร์แล้วแม่นแสนห้าสิบพันขึ้นไปหาสองแสน มันจะมีห้อง
อ๋อ
วี ไอ พี แล้วก็ห้องธรรมดา
อ๋อแปลว่าห้อง วี ไอ พี นี่อันสี่อัน
สองแสนกีบ
สองแสนสีแตกต่างแนวใดอายห้องวี
มันจะกว้างกว่าตัวนี้
ไอ พี กว้างกว่าตัวนี้ อันนี้คือราคาสูงสุดเลย
แม่นตัวนั้นจะเป็นสูงสุดเลย
บ่
ตัวนี้จะเป็นราคาแบบธรรมดาราคาทั่วไปเนี่ย
อ๋อ อ๋ออยู่ฝั่งนั้นเหรอ วี ไอ พี
แม่นตึกนั้น วี ไอ
นี่อายเพิ่นว่าตึกสองชั้นนี่เนาะเป็นตึก วี ไอ พี เอาทุกคนได้ยินแล้วเด้อราคานะ อันนี้ก็เป็นราคาแบบเริ่มต้นเลยในช่วงนี้ ตอนนี้น้องมาถามเพิ่นก็ช่วงนี้ก็เดือนห้าแล้วนะ พฤษภาปี สองพันยี่สิบสี่ ราคาก็โอเคนะราคานี่ก็ ถือว่าใช้ได้เลย แถมเป็นที่พักที่ไกลท่าด้านนี้ย่างขึ้นมาน้อยเดียวก็ฮอดแล้ว ถามคนแถวนี้แม่นไผกะฮู้ บ่ต้องแบบ ขึ้นรถไปไกลเลย ในตอนแรกที่อัน ทีมงานคนไทยเพิ่นข้ามมานี่เนาะ <laughs> เพิ่นกะ หานำอินเทอร์เน็ตเนาะว่าเออที่พักขึ้นมาท่าเรือแล้วต้องไปใส่โต้ไปหานำอินเทอร์เน็ตตอกหาที่พักไปเบิ่งคลิปผู้นี้ผู้นั้นว่าเพิ่นมาแนวใดข้ามแนวใดแนวนี้เนาะเพิ่นก็หาที่พักพู้นเพิ่นไปได้ที่พักแถวตลาดพู้นนะ แล้วก็ มาแล้วก็ขึ้นรถสามล้อและสามล้อไปส่งอยู่อันที่พักแถวตลาดทุน ตอนนั้นจ่ายให้สามล้อเท่าไหร่นะ อันไปประมาณอันจักกิโลเมตรก็ไปนี่หาตลาดนี่ บ่เกินสองกิโลเมตร <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นขึ้นสามล้อ ไปที่พักที่อันเพิ่นเบิ่งนำ location นำอินเทอร์เน็ตหั้นนะ ประมาณประมาณสองกิโลเมตรนี่แหละ เสียสามร้อย <laughs> ก็บ่เป็นหยังเนาะหัวหน้าเพิ่นว่า เพิ่นบ่ซีเรียสถือว่าซื้อประสบการณ์ครั้งแรกและก็ครั้งเดียวบัดนี้มาหลายครั้งก็ฮู้แล้วบัดนี้ว่าอ๋อที่พักตัวนี้มันก็ไกลไกลท่าด่านพร้อมไกลดีแล้วก็สะดวกสบายเนาะทั้งทางเข้าทางออกแล้วก็สิเดินทางไปไสก็แถวนี้นี่เส้นทางเพิ่นก็ปูคอนกรีตหมดและอีกอย่างหนึ่งนี่อาหารการกินของอยู่นี่ก็หาบ่ยากเนาะแถวนี้เนาะเป็น แบบไผอยากแบบ สถานที่บันเทิงแถวนี้ก็มีนะคะ แล้วก็ปลอดภัย เดี๋ยวน้องสี ให้ทุกคนเบิ่งแบบผ่านๆเนาะที่พักที่ เพิ่นเข้าพักนี่นะราคาแสนห้าเป็นแนวใด มันก็สิสลัวสลัว เนี่ย อันนี้เป็นขนาดเตียงนะ นอนได้สองสามคนก็ได้นะเนี่ย อ่ะ ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งที่พักอยู่ฝั่งลาวเด้อ อันนี้ห้องน้ำเด้อ ห้องน้ำ โอเคค่ะ ตอนนี้เราเช็คอินที่พักแล้วนะ ตอนเที่ยงนะตอนนี้ ตอนเที่ยงที่ฝั่งลาว อากาศก็ ร้อนเอาเรื่องอยู่มื้อนี้ มื้อนี้นี่ตั้งแต่เช้ามานี่เนาะ เราเดินทางมา ตั้ง จุดเริ่มต้นเลยก็คือมาแต่อุดรแต่เช้าเลย เดินทางมาเจ็ดโมงกว่า แล้วก็มาฮอดบึงกาฬนี่ก็เที่ยงแล้วเนาะ แล้วก็ข้ามฝั่งเรือมามาเช็คอินเข้าที่พัก จนตอนนี้ก็ น่าจะบ่ายสองบ่ายสามโมงแล้วแหละ อันนี้เนาะนี่เป็นที่พักที่น้องถามราคาให้ทุกคนเนาะ ก็ อ๋อ เป็นที่พักที่ใกล้ท่าเรือปากซันบึงกาฬหลายที่สุด ไกลที่สุด ตอนนี้เราเดิน อันนี้เป็นทางเข้าที่พักนะ ด้านหลังน้อง นี่ ไปด้านขวามือ อันนี้เป็นด่านนะคะ ด่านปากซันบึงกาฬนะ ส่วนอีกด้าน ด้านซ้ายมือ อันนี้ด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็นทางขึ้นด่านนะ ขึ้นตรงไปก็จะเป็นสี่แยกไฟแดง แล้วตรงนี้ก็จะมีป้ายบอกทาง ป้ายบอกทางตรงนี้เขียนว่าตรงไปเป็นเซียงขวง สองร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตร แล้วก็ด้านซ้ายไปนครหลวงเวียงจันทน์ หนึ่งร้อยสี่สิบหก กิโลเมตร ด้านขวาไปคำม่วน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตร เราเดินไปเนาะ ไม่ได้ถ่ายป้ายดอกเพราะว่าน้องเว้าให้ทุกคนฟังหมดแล้ว ร้านนี้เป็นร้านปิ้งเป็ดนะทุกคน เขาสิเปิดแต่ตอนเย็น เปิดแต่ตอนเย็นเนาะ ร้านปิ้งเป็ดเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่เมืองปากซันกระตากกระตากห้องอีหยังสีไข่แล้วบ่ตัวไก่อืม เดี๋ยวเราสิแวะกินข้าวเที่ยงก่อน นี่ร้านอาหารตามสั่งร้านขายพิซซ่า แวะกินข้าวกันค่ะ เดี๋ยวดูซิอาหารตามสั่งมีอย่างแน่ เออเว้าดังบ่ได้เนาะเจ็บคอ
มีอาหารตามสั่ง
มีเมนูบ่
ไม่เอา
<laughs> โอเค กำลังสิปลดเกิบทุกคน อ่า นั่งใส่ดี โต๊ะใหญ่เลยบ่เพิ่นสิเอาเมนูมาให้เราบ่เราเบิ่งเอาก็ได้ เบิ่งไกลๆนี่แหละ อันนี้เป็นรายการอาหารข้าวขาหมูข้าวผัดทะเล เอาอย่าง ทุกคน ตอนนี้สั่งอาหารแล้ว กว่าจะสั่งได้นี่ น้องใช้เวลาเยอะมาก เพราะว่าน้องดูเมนูอาหารแล้วก็พิจารณา <laughs> พิจารณานานไปหน่อย เด็กเสิร์ฟเขาจนถามว่าเอาจานเดียวบอก <laughs> ที่สั่งบ่สั่งนั่นสั่งหลายนี้แล้วได้ <laughs> เราเกินไป เรายกยอกเนาะ <laughs> เดี๋ยวเขาท่าอาหารก่อน เออว่าแต่เมื่อกี้นี่ไม่ได้สั่งน้ำ <laughs> ข้าวไข่เจียวของน้องมาฮอดแล้วฮ้อนๆเลยตอนนี้ เดี๋ยวน้องขออนุญาตจัดการกับอาหารเที่ยงของน้องก่อนเด้อ ข้าวไข่เจียวหอมๆ
ราคา บอกราคา
อันนี้บ่ฮู้เนาะว่าราคาเท่าใดเพราะว่าเห็นแต่ข้าวไข่เจียวหมูสับแต่แต่น้องบ่ได้เอาหมูสับเด้หมูเอาแต่ข้าวไข่เจียวละล่าค่ะนะเพราะว่าบ่อยากกินหมู
เรทตัวนี้
ก็ก็เลยแบบบ่มีราคาติดอยู่อันรายการอาหารหั้นนะเดี๋ยวรอตอนคิดเงินพุ่นละแต่ว่าอันนี้เนาะอันนี้ของทีมงานฝั่งไทยเพิ่นเพิ่นสั่งเป็นผัดกะเพราหมูกรอบเนาะราคาผัดกะเพราหมูกรอบนี้เห็นตามป้ายอาหารเนาะก็จะตกราคาเงินกีบนี่สามสิบพันกีบเนาะแต่ว่าตกเป็นเงินบาทนี่น้องคิดโดยประมาณเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เรทเงินมันกะดิ่งอยู่เนาะมันบ่คงที่ค่ะนะก็ตกประมาณห้าสิบหกสิบบาทประมาณนี้จ้ะก็นี่ <laughs> เพิ่นกินไปหน่อยนึงหน้าตาก็สิบ่สวยปานใดค่ะโอเคเดี๋ยวเราจัดการกับอาหารกันเด้อกินข้าวก่อนมาเด้อกินข้าวนำกันตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเสร็จแล้ว
อ่า
<laughs> นี่ไม่ลืมนะคะ <laughs> นี่คือจ่ายเงินแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราเดินทางกันไปต่อโรงพยาบาลโอ้โหกันแม้กระทั่งฟุตบาท <laughs> ต้องตัดแล้วโอ้ทุกคนช่วงนี้จะโทษอากาศอย่างเดียวก็ไม่ได้นะเนาะมันก็ร้อนเสมออะแต่น้องก็บ่เข้าใจว่าเป็นอย่างน้องคือเจ็บคอร้านขายกระเปียกนะอันนี้กระเปียกล้อเออแล้วก็มีที่นั่งกินด้วยเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็คือเป็นร้านอาหารที่ห่างจากที่พักบ่หลายเนาะก็คือเห็นที่น้องย่างมาบ่น้องไทยให้เบิ่งนี่เฮาย่างมากินย่างมาชมวิวแป๊บเดียวกะมาเลือกเลยนี่ ก็ย่างผ่านมาสามร้านแล้วเป็นร้านอาหารเนาะ เลือกกินได้อีก มีหลายเมนู
เดินขึ้นมาจากท่าเรือนิดนึง ก็มีร้านนวดเนี่ย
ถ้าว่าน้องเว้าบ่ชัดแนวใดน้องก็ขอโทษนำเด้อทุกคน ประการหนึ่งที่ถ่ายคลิปผ่านมา ถ้าว่าเว้าบ่ชัดนี่ก็เป็นนำยางรัดแข้ว อันที่สองก็คือเป็นนำเสียง เพราะว่าตอนนี้เจ็บคอเนาะ มันเจ็บข้างในคอแล้วก็มีเสมหะพร้อม ซึ่งอาการเจ็บคอของน้องเป็นมื้อนี้นี่ก็ได้มื้อที่สามแล้ว ตอนนี้นี่มันกำลังเข้มข้นเลย <laughs> ก็คือ ก็คือยังบ่หายดีดอกเนาะ กำลังเข้มข้นคือกำลังปะทุหั้นนะ ค่ำๆมานี่ก็โตสิฮ้อนขึ้น นี่ หัวหน้านี่หยุดตลอดเลย <laughs> นี่ย่างมาบ่ไกล ตอนนี้ฮอดสี่แยกท่าด่านแล้ว อันนี้เพิ่นตากล้องของเรา ตากล้องของเราก็เก็บภาพบรรยากาศบ่หยุดบ่เซา <laughs> ถ่ายตลอดเลย ย่างผ่านก่อน เอ้า เป็นหยังคือย่างนำ
เดี๋ยวพี่จะถ่าย
<laughs> มา ให้เพิ่นเก็บภาพบรรยากาศเดี๋ยวเราเข้าโฮม เพราะว่าเราบ่สบายตากแดดหลายบ่ได้ สี่แยกท่าด่านเนาะ บ่นี้น้องก็ลืมเอิ้นแต่ว่าสี่แยกท่าด่าน สี่แยกท่าด่าน เพราะว่ามันทางลงไปมันเป็นทางลงด่านหั้นนะ ก็เลยเอิ้นว่าสี่แยกท่าด่าน หรือว่าสี่แยกไฟแดง <laughs> เพราะว่ามันมีไฟแดง <laughs> มีเหตุแล้วก็มีผลเนาะ ชื่อมันก็ได้ โอ้โอ้ ตากล้องข้อยยังบ่ย่างมาปานนี้ ข้อย ข้อยย่างคนเดียว ย่างคนเดียวข้อยก็ย่างฮอดเรือนแล้วแหละบัดนี้ รถหลายเนาะ รถหลาย หลายปกติ เพราะว่ามันเป็นเส้นทางเลขที่สิบสาม เส้นทางนี้เส้นทางเลขที่สิบสามเนาะ โรงแรมอันนี้หรูมาก ใหญ่มาก คือถ้าย่างออกมาจากท่าด่าน แล้วก็เลี้ยวทางซ้ายเนาะ หรือว่าไปทางเวียงจันทน์ตามที่ป้ายบอกนี่นะ ก็จะมีโรงแรมอีกบ่อนหนึ่ง นี่โรงแรมนี้ อันนี้เป็นโรงแรมโชคบุญมา ซึ่งก็หรูหรามากนะ เบิ่งจากภายนอก แต่ว่าตัวน้องเองก็บ่เคยเข้าพักดอก สิเข้าพักเฮ็ดหยังในเมื่อว่าเรือนเราอยู่ใกล้ๆแถวนี้ <laughs> อ่าย่างมาตรงนี้นะ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นบริษัท ขายปี้รถเมล์ โอ้ เพิ่นหาก็มาตั้งเนาะ น้องก็บ่ฮู้หั้นน่ะ บ่ค่อยได้ย่างเลาะ เนี่ย แล้วก็บ่ค่อยได้กลับบ้าน บ่อนนี้ ป้ายสีแดงๆนี่ ร้านเฝออาหารตามสั่ง แต่ว่าป้ายทางหน้าเพิ่นเขียนว่า จุดบริการขึ้นรถเมล์ผู้โดยสารสายใต้ เพิ่นว่าขายปี้รถเมล์ขายปี้รถเมล์ไปใต้ไปอัตตปือ ไปจำปาสัก ย่างมาต่อ อ้าว ห้อมน้อยเข้าน้อยเข้า เราสิได้ย่างออกไปข้างนอกแล้ว ย่างมาต่อตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารคือกัน จ๋า เอาสนะ หน่อยนึงก็ได้อยู่
เออ เบิ่งนี่เด้อเอ้ยกำลังเฮ็ดหยังนี่นะก็เว้าเถอะแม่มีอันนี้เด้อข้าวต้มข้าวต้มเด้อ
อันนี้ เอ้ยกำลังเฮ็ดหยังน่ะ <laughs> เอ้ยตุ๊กเจ้ากำลังเฮ็ดหยัง เสียงเขาเปลี่ยนเด้อ <laughs> กำลังเซ็ตใบตองเนาะ
เออกำลังเฮ็ดใบตอง
เซ็ตใบตองสิเฮ็ดอีหยังใบตองหั้นน่ะ
สิฮ้องข้าวต้ม
เอาห่อข้าวต้มป้าเฮ็ดเองแล้ววะนี่ข้าวต้มตัวไหนตัวนี้หว่า
แม่
ตัวนี้นี่หว่า
แม่
ตายเจ้าของฮ้านนี่ดิเจ้าของฮ้านเฮ็ดเอง อันนี้เป็นข้าวต้มเจ้าเก่าเจ้าเดิมนี่ เจ้าแซ่บต้องมาซื้อฮ้านนี้เด้อ ปักซันปักซัน เอาเด้อเจ้าของก็บ่โฆษณาฮ้านตัวเองแน่ <laughs>
ห้านบันกวนแซ่บปากซันเด้ออย่าลืมมาอุดหนุนเด้อ
อ๋อ อันนี้เป็นฮ้านบางกวนแซ่บปักซันเด้อ อันนี้ อันนี้เป็นเจ้าปักซันเลย ขายแบบแซ่บ เรื่องมันกวนนี่แซ่บเนาะกับข้าวต้ม ก็คือเป็นฝีมือของเพิ่นเด้ นี่บ่ได้ขายแต่ข้าวต้มกับบันกวนได้ อันนี้โฆษณาจะซื้อขายหลายอย่างอยู่ <laughs> บอกให้เอามาท่ายแหละอาย <laughs> เออ มันยังมาบอกให้เราตัดเอาตอนสวยๆแน่ว่าซัน <laughs> อันนี้เนาะ เมื่อกี้นี้เป็นห้านอาหารตามสั่ง ทางนี้ก็เป็นห้านอาหารตามสั่งคือกันเนาะ เป็นสองห้านสองเจ้า ก็คือติดกันเลย ก็มีห้านอาหารหลายห้านเลยแถวปากซันนี่นะ ตั้งแต่แบบขึ้นมาจากท่าเรือหั้นนะ ทุกคนบ่ฮู้สิไปไสกะ ไปที่พักซะก่อน แล้วจึงมาหาเบิ่งหาเลาะ เออ คือน้องนี่ <laughs> อันนี้คนแถวบ้านเนาะก็สิฮู้จักกันก็เลยทักกันแนวนี้แหละ ย่างมาจักหน่อยหนึ่ง เห็นบ่ทุกคนก็ย่างบ่ไกลหลายเนาะย่างไปก็ชิวๆถ้าแดดบ่ร้อนมันสิชิวกว่านี้ได้ อันนี้เนาะ ทางนั้นไปเวียงจันทน์เด้อเห็นบ่ ป้ายใหญ่ๆป้ายใหญ่ๆนี่ก็คือติดเส้นทางไปปากเซเนาะป้ายติดไปทางพุ่นเนาะคนขี่รถมาแบบ มาแต่เวียงจันทน์ลงอีดมาฮอดปากซันเขาก็สิเบิ่งป้ายเห็น แต่ว่าเราเบิ่งไปนี่บ่เห็นเนาะมันเป็นทางหลัง ฮ้านนี่ อันนี้เป็นฮ้าน limited เนาะฮ้านนั่งกิน มันสิเปิดเฉพาะตอนเย็นเนาะ ฮ้านนั่งกินนั่งดื่มชิลๆผู้สาวก็งามอีกได้ เอาไม่ดู หลานน้อย สาธุนี่ดูขนาดสาธุทูทูให้นะใดโอ้ทูทู <laughs> สวัสดีครับทูดูทูทูทู ทูสวัสดีครับ ผมชื่อมังกรนะครับ อายุกี่กี่กี่ขวบแล้วลูก อายุกี่ขวบแล้ว อ๋อไม่ใช่ <laughs> มานี้อยู่นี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 ่กล้องอยู่นี่ อายุผมตอนนี้ก็จะเข้าสองขวบแล้วครับ เนี่ย เดือนมิถุนาเนี่ยก็เข้าสองขวบแล้ว ไม่รู้เลย อันนี้ยังเว้าบ่ได้เนาะเพราะว่าหาก็สองปีฮู้แต่นี้นี่นะนะแต่ฟังก็พอฮู้เรื่อง บอกไซนี้ไซนั่นก็พอใส่ได้อยู่ แต่ว่า เว้ายังเว้าบ่เป็นเทื่อ <laughs> แล้วก็ยังบ่ฮู้ล้างก้นพอ <laughs> เนี่ยหน้าคือกันบ่ หน้าคือบ่ อ๋อ ก่อนน้อย
อีแม่ไปไหนอีแม่ฮะ
<laughs> ตอนนี้น้องฮอดเฮือนแล้วทุกคน คลิปนี้กับบ่มีหยังหลายเนาะน้องก็มาแนะนำให้ทุกคนเป็นไผที่ว่าอยากมาเที่ยวปากซันหั้นนะ
เอามือเปื้อน
สถานที่เที่ยวนี่น้องก็ ยังบ่ฮู้ดีเนาะว่ามีบ่อนใดแน่ น้องก็ ฮู้แต่เฉพาะซอกซอยที่น้องผ่านไปดุๆแค่นี้เนาะแต่ว่าเริ่มต้นก็คือออกมาจาก เอ่อด่านปากซันนี่ก็คือที่น้องแนะนำเนาะที่พักแล้วก็ที่กิน แล้วก็ แถบตัวเมืองปากซันแถวๆนี้เนาะจังใดคลิปนี้น้องก็ขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคน บ๊ายบาย สบายดี สวัสดีค่ะ